เราจะต่อกันที่เรื่องราวกิจกรรมที่น่าสนใจที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดกิจกรรมที่ชื่อว่ายุวชนตำรวจสพฐ.นะครับล่าสุดมีการอบรมเป็นรุ่นที่หกไปเรียบร้อยแล้วเรานำเสนอเรื่องนี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะเจาะไปที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือโรงเรียนจอมทองนะครับนี่คือโรงเรียนที่เข้าร่วมในโครงการนี้ด้วยติดตามได้จากรายงานครับ
ในวันนี้เมล็ดพันธุ์จากโครงการยุวชนตำรวจสพฐรุ่นที่ หก ทำความดีตามแนวพระราชดำริได้ขยายกิ่งก้านสาขาไปยังทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศแล้ว เช่นที่โรงเรียนจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้นำเอาองค์ความรู้ ซึ่งได้รับจากโครงการไปต่อยอดให้กับเยาวชนภายในโรงเรียนแห่งนี้โดยการจัดกิจกรรมฝึกอบรมทักษะการเรียนรู้ในด้านต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตที่จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับเยาวชนทุกระดับชั้นเรียน โดยผ่านโครงการ School Agent สายสืบวัยใส นับเป็นโครงการที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับเครือข่ายนักเรียนแกนนำทุกระดับชั้นเรียน อันจะเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งยังถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ ลงไปสู่เยาวชนกลุ่มอื่นอีกต่อไป
จากที่พวกเราทั้ง แปด คนที่เป็นแกนนำนะครับ ได้ไปเข้ารับการอบรมจากค่ายมานะครับ พวกเราก็ได้ความรู้ในเรื่องของรูปพรรณสันฐานยาเสพติด หรือว่าโทษฐานต่างๆ รวมทั้งความมีระเบียบวินัย ตรงนี้นะครับที่พวกเรานำมาอบรมในครั้งนี้อีก ซึ่งนั่นก็คือในช่วงเช้า พวกเราก็มีการให้ความรู้เลย สิ่งไหนสิ่งดี สิ่งไหนสิ่งไม่ดี เราควรทำแบบไหน ช่วงบ่ายเราก็จะไปฝึกกันว่า ในการพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ นั้น พวกเราควรจะทำยังไง ควรจะแจ้งเหตุการณ์ยังไง แล้วก็ควรจะรับมือยังไงครับ ผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ แต่มันจะมีความสำคัญนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้กระตุ้น เป็นจุดที่เอาไว้ว่าให้พวกเขาตระหนักนะครับว่าเราน่ะ มีความสำคัญนะ เราต้องป้องกันไว้นะ ถ้าเราไม่ป้องกันแล้วก็จะเกิดปัญหาใหญ่ได้นะ มันก็เป็นจุดที่ไว้เป็นตัวกระตุ้นให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนครับ
การที่จะสร้างความรู้และทักษะชีวิตให้ได้ประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์ต่อการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ต้องอาศัยประสบการณ์ ตลอดจนความชำนาญของผู้เชี่ยวชาญ อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรจอมทอง ที่ได้มาร่วมการฝึกอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ให้กับเครือข่ายนักเรียนแกนนำภายในโรงเรียนจอมทองแห่งนี้ซึ่งได้ฝึกให้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมผู้เสพสารเสพติด ตลอดจนการขับขี่จักรยานยนต์ เพื่อความปลอดภัยในการมาโรงเรียน และการเสริมสร้างวินัย ด้วยการฝึกระเบียบการจัดแถว เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้กับเยาวชนเหล่านี้ คอยช่วยกันสังเกต ดูแล และช่วยกันรณรงค์ให้เกิดความปลอดภัยภายในโรงเรียนในทุกๆด้าน
ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้ไปกับน้องๆเขา กับคุณครูเขาอีกหนึ่งคนที่เขาค้ออย่างเช่นวันนี้เอามาต่อยอดอย่างวันนี้ให้กับที่โรงเรียนอีกเพื่อจะ ดึงเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงดึงให้ขึ้นมาแล้วเอามาฝึกฝนให้เกิดเป็น ผู้นำเพื่อให้ป้องกันเน้นที่สุดก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับเพื่อให้ป้องกันยาเสพติดให้เด็กพวกนี้กลุ่มเสี่ยงพวกนี้ขึ้นมาถ้าเราเอาเด็กกลุ่มเสี่ยงขึ้นมานะครับมาอบรมมาให้เพื่อนๆนี้สานต่อ ในฐานะที่จะกลุ่มเสี่ยงพวกนี้จะไปสู่ยาเสพติดก็อาจจะหวนกลับคืนมานะครับหวนกลับคืนมาเออเป็นยุวชนเป็นเยาวชนที่ จะเป็นแกนนำละอ่าเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเนี่ยอาจจะไปเป็นยุวชนตัวอย่างอีก ต่อไปนะครับ
ในการประสานงานระหว่างครูนักเรียนและก็ตำรวจนะครับ คือทางตำรวจก็ก็มีการ สร้างความเข้าใจกับทีมงานของโรงเรียนก่อนนะครับ แล้วก็ทีมงานของโรงเรียนเนี่ยก็จะทำความเข้าใจกับเด็กว่าโครงการนี้เราทำอะไรกันอย่างไร แล้วพอตำรวจเข้ามาเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่า มันเกิดความอบอุ่น เด็กจะไม่ค่อยกลัวตำรวจละ สมัยก่อน เด็กหรือชุมชนเนี่ยจะกลัวตำรวจ พอมีตำรวจเข้ามาแล้วมีเด็กมา คอยเชื่อมต่อในกิจกรรมต่างๆ มันดูรู้สึกว่ามันมีความซอฟต์ในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน และมันจะสร้างความร่วมมือได้ได้ได้เร็วขึ้น
หนูกลัวตำรวจ แต่ได้มาอบรมวันนี้หนูคิดว่าหนูมีความกล้า ถ้าเกิดกรณีที่เห็นผู้เสพติด เสพติดหนูจะไปแจ้งตำรวจ ค่ะ และก็ จะบอกให้ตำรวจมาระงับเหตุต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนค่ะ หนูมาอบรมวันนี้นะคะ หนูได้ความรู้มากมายหลายอย่าง หนูอยากให้ ผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดหรือ อะไรต่างๆ ให้ตระหนักถึงโทษของมัน หลีกเลี่ยง จากสารเสพติดให้มากที่สุดค่ะ
ในวันนี้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเท ทั้งแรงกาย แรงใจ กับการร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนที่ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการดีๆ อย่างโครงการยุวชนตำรวจ สพฐ ให้เป็นหนึ่งในแนวทางที่จะสร้างความสุขให้เกิดกับเยาวชนทุกคนในชาติอย่างยั่งยืน
ช่วงหน้าเราจะเรียนรู้ข้อกฎหมายกับช่วงฎีกาชาวบ้านนะครับกับคำถามว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแล้วรถที่จอดอยู่น้ำท่วมเสียหายนิติบุคคลที่ดูแลคอนโดมิเนียมแห่งนั้นต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่ติดตามคำตอบได้ในช่วงหน้าครับ